สกายวอล์กที่บ่าวทองจะพาทุกคนมาเบิ่งก็ด้านหน้าเลยครับ บอกเลยว่าสวยงามนะครับ สวยอย่างกับเมืองนอกเลยนะครับ สะอาดนะครับ สะอาดสวยงามนะครับ นี่นะครับ ที่บ่าวทองจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ สวยงามจริงๆ ครับ สกายวอล์กตรงนี้ สบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาขึ้นไปเดินนะครับ สกายวอล์กนะครับ เป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อกับสถานีสีลมนะครับ ก่อนที่จะไปดูสกายวอล์กดูตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นทะเลไปแล้วนะครับ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ต่างชาตินั่งนอนแบบชิลๆ นะครับ แบบอยู่ทะเลเลยครับ ต่างชาตินั่งนอนกันชิลๆ นะครับ แล้วก็จุดนั้นก็มีนะครับ ก็ตรงโน้นก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น Apple Store นะครับ ดูลูกค้าเยอะมากนะครับ เต็มร้านเลยนะครับ Apple Store นี่นะครับ ไปแล้วบ่าวทองก็จะขึ้นไปข้างบนสกายวอล์กนะครับ ตอนนี้บ่าวทองก็ขึ้นมาข้างบนสกายวอล์กแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเดินสกายวอล์กกันนะครับ ว่าจะสวยเวอร์ขนาดไหนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสกายวอล์กที่เดินเชื่อมต่อไปสยามนะครับ ก็ฝั่งนี้จะเดินไปสถานีสีลมนะครับ BTS สถานีรถไฟฟ้า BTS สีลมนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเบื้องที่เขาทำใหม่นะครับ แล้วก็ทาเสารถไฟใหม่นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นศาลท้าวพระพรหมนะครับ เอราวัณนะครับ ฝรั่งต่างชาติเห็นแล้วทึ่งนะครับ แล้วก็จะมีลิเกด้วยนะครับ ลิเกจบพอดีเลยครับ สกายวอล์กที่บ่าวทองจะพาทุกคนมาเบิ่งก็ด้านหน้าเลยครับ บอกเลยว่าสวยงามนะครับ สวยอย่างกับเมืองนอกเลยนะครับ สะอาดนะครับ สะอาดสวยงามนะครับ นี่นะครับ ที่บ่าวทองจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ สวยงามจริงๆ ครับ สกายวอล์กตรงนี้ และก็ตรงนี้จะแปลกมากนะครับ สกายวอล์กตรงนี้ ด้านหน้าก็จะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า BTS สีลมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ สำหรับไปแผนที่สกายวอล์กนะครับ สำหรับเดินไปสถานี หรือว่าห้างต่างๆ นะครับ ก็จะบอกตรงนี้นะครับ ในแผนที่นะครับ สกายวอล์กสุดหรูนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คนก็จะหยุดถ่ายรูปนะครับ ตรงสกายวอล์กนะครับ ด้านหน้าก็เป็นสถานีสีลมแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ